สวัสดีครับวันนี้คอนเทนต์ของผมนะครับเป็นการเกี่ยวกับอัพเลเวลบ้านฟาร์มนะครับ พยายามที่จะไม่ให้กระทบ กับ KD ในความหมายก็คือพยายาม ไม่ให้ติดอันดับครับติดอันดับ300นะครับ ไปอยู่ใน300นะครับซึ่งผมเช็คดูแล้วฮะ สักครู่นะครับ อันดับ300เนี่ยมันอยู่ที่ 22M นะครับ ซึ่งบ้านฟาร์มที่พลังเยอะของผมเนี่ยอยู่ที่18ผมก็คิดว่า มันมี gap อยู่ประมาณ 3M เดี๋ยวผมจะ อัพ เป็นเลเวล25วันนี้ซึ่งตั้งแต่ KVK ก่อนนะครับ บ้านฟาร์มผมเข้าใน map KVK 4ไม่ได้นะต้องเลเวล25ทีนี้ตั้งแต่KVK ก่อนนะครับผมก็ยังไม่ได้ transfer ทรัพยากรเนาะไปที่บ้านหลักผมก็เตรียมมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้า KVK แล้วครับเนี่ย อันนี้เป็น phase training นะครับวันสุดท้ายนะครับ แล้ว ผมจะมาบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะอัพเป็น25เลย ทีนี้ผมมากดเอาไว้ผมจะแนะนำทุกคนอย่างนี้ครับให้เวลาที่คุณอัพเป็นเลเวล22แล้วใช่ไหมที่ว่าใช้5ทับครับจากต่อจากคลิปแรกเลยนะที่ผมไม่อัพอะเพราะว่าผมกลัวไปกระทบใช่ไหมแล้วก็ ระดับ2เราก็เตรียม <coughs> ผมจะเรียกทรัพยากรเป็น RSS แล้วกันนะครับผมติดเรียก RSS ก็ RSS อะผมเตรียมไว้แล้วผมยังไม่ได้ถ่ายไปที่บ้านหลังนู้นเนาะเพราะว่าผมรออยู่กิจหนึ่งครับผมกะว่าถ้า KVK เริ่มก่อนผมก็จะยังไม่อัพ KVK นี้ครับเท่าที่ผมสังเกตครับกิจเนี้ยมันจะมาทุก PKVK นะเนี่ยกิจเนี้ย เนี่ยที่ลดทรัพยากรนะครับ พยายาม บ้านฟาร์มมันไม่ใช่บ้านหลักเนาะมันไม่ต้องโฟกัสขนาดนั้นเลเวล22ก็เล่นๆไปก่อนนะฮะ แล้วก็เนี่ย2ก็คือผมไม่อยากเป็นตัวถ่วง KD เนาะเป็นพลังส่วนเกินนะครับบ้านฟาร์มไม่ได้เอาไปลบอยู่แล้วนะ ผมจะอัพเลเวล25อย่างที่ผมบอกครับเพื่อลดภาษีนะครับ ลดภาษีนะครับส่วนใครยังไม่ทราบนะครับลดภาษี กดผิดนะครับกดผิด ตรงไหนนี้ นี่ครับ ลดภาษีเนาะจาก12เหลือ8นะครับแล้วก็ความเร็วลุงลาของเรา แล้วก็ขนถ่ายได้มากขึ้นนะครับเวลาขนถ่ายเยอะมันหลายรอบนะมันปวดนิ้วนะครับ ก็อันนี้ได้รอบละ5ล้านนะครับได้เพิ่มขึ้น1.5 ล้านถือว่าเยอะเยอะอยู่ครับแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จ โอเคผมอยากได้ benefit ส่วนนี้นะครับหลักๆเราก็สามารถเข้า map KVK ได้แต่ map KVK มันค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าโดนปล้นบ่อยแต่ยังไงถ้า เราไปอยู่ในกิลฟาร์มที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ อาณาเขตของกิลตัวเองนะเราก็จะไม่โดนนะครับแต่ มันมีเหตุการณ์คือบ้านฟาร์มอะกระโดดเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่กิลที่ขออนุญาตเงี้ยก็โดนปล้นโดนศูนย์นะครับ แล้วเราไม่ได้เฝ้าตลอดอะไรเงี้ยอ่ะหลักๆผมกดทิ้งไว้นะ กดอัพทิ้งไว้ เพราะว่ากิจเนี้ยมันมาก่อนหน้าแล้วอันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาตั้งแต่วันที่4แล้วหมดวันที่8นะครับผมก็กดทิ้งไว้ก่อนแล้วเพราะผมได้ลด 50% นะครับ ที่ผมให้ โฟกัสตรงนี้เพราะว่าให้เรารอกิจนี้มานะฮะเราค่อยอัพนะครับ1เรื่อง2เรื่องคือ MGE มันเพิ่งจบไปนะผมก็เลยไม่ได้ดันไม่ได้อะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกับอันดับของเขานะครับก็มาวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่กิจนี้มันจะหมดเวลาใช่ไหมผมก็จำเป็นต้อง อัพแล้ว นะครับ2คือ ผมรู้ทุกครั้งเลยหลัง MGE มันจะมีกิจพวกนี้มาไม่ฝึกทหารก็ใช้เร่งใช้อะไรเพิ่มอำนาจอะไรสักอย่างครับ นี่ก็คือกิจ20หัวทองนะครับซึ่งผมไม่สนนะว่าจะยังไงนะครับวันนี้เขาให้ดันหมดเพราะว่าเป็นวัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวันสุดท้ายของการฝึกทหารให้ดันพลังได้ผมก็จะตีเนียนไปเลยเพราะว่าเขาบอกว่าบ้านฟาร์มก็ให้ดันทหารช่วยกันไปนะครับเพื่ออะไร นะครับ อาณาจักรผม เมื่อวานเขาไม่ให้ดันนะตอนแรกแค่190นะครับตอนนี้ดันขึ้นมาละ เพราะว่ากิจ ช่วงที่1เนี่ย อาณาจักรผมเป็นอันดับ1นะที่ตี โจรปล้นสะดมครับ มันจะได้บัฟพวกนี้นะฮะเขาก็เลยต้องชิงที่1กันนะครับ ถ้าไม่ได้ที่1ก็น่าจะอันนี้ก็ดีนะฝึกทหารผมชอบอันนี้ แต่อันนี้ก็ดีสุดแล้วล่ะเพิ่มความเสียหายนะครับได้เปรียบ โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาอัพเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะทรัพยากรที่ลดลงไปผมว่าน่าจะเป็นหลักร้อยนะ แต่ผมจะไม่คำนวณไม่อะไรนะอันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ดูนะผมศูนย์อยู่นะครับ โอเคผมอัพไปเลยเนาะ ผมไม่ได้ขอบัฟไม่ขออะไรนะเพราะว่าเร่งมันเยอะอยู่แล้วนะครับ มันรบกวนคนอื่นเขานะครับบัฟ รูนผมก็ไม่ได้หาไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวผมกดไปเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะทำทั้งสองหลังนะแต่ผมจะอัดวิดีโอแค่หลังเดียวบ้านนี้ละ เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรพลังเยอะกว่านะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดันไปกี่ M อันนี้18 18.8 นะ 18.8 M เรียกอย่างนี้แล้วกัน 18,800,000 นะครับ โอ้แพ็คพวกนี้ โอ้ดูราคาเลยครับ สุดนะ 3,700 เนี่ยถ้ามันคนไทยนี่ต้องแบบ แต่ก็ได้ของค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย แต่นะเราไม่เติมอยู่แล้วนะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับ <laughs> ผมไม่เติมอยู่แล้ว ต่อไปก็กำแพงเนาะกำแพงก็จะมีหลายส่วนเนาะที่ต้องอัพเนี่ย ก็จะไล่ไปเรื่อยๆถูกไหมครับเนี่ย ผมก็อัพอีก คนช่วยไม่มีอยู่แล้วกิวผมเหมือนกิวล้างนะมีแต่พวกผมนะครับ พวกผมก็มีไม่กี่คนนะ มีอยู่ 2-3 คนนะครับ เพราะว่ากำลังเก็บ part กันนะครับก็เลยต้องมาฝั่ง นะฮะ ไม่ให้มีปัญหานะครับเขาชอบอ้างว่า จะกด part ให้คุณเนี่ย เพราะว่ามีคนบริจาค IS ใช่ไหมมันหมายถึงว่า IS อะไรใช่ไหมเราก็ทำกันเองเลยครับ ทำกันเองแล้วก็เนี่ยบริจาคนะฮะ ผมให้ดูนะครับเนี่ยบริจาคอยู่ไม่กี่คนนะครับไม่กี่บ้านไม่กี่หลังครับเนี่ย แค่เนี้ย นะครับเพื่อเอา เขาเรียกว่าอะไรเอา part นะครับ เอาเครดิตมาซื้อ part หลักๆนะครับ ก็เดี๋ยวก็แยกย้ายแล้วเพราะว่า เซิร์ฟนี้คนไทยเหลือน้อยมากเลย เนี่ยมันจะลด 50% นะครับเนี่ยคร่าวๆเนาะ ผมก็ไม่ได้คำนวณให้นะให้ดูเฉยๆผมแค่อยากรู้ว่าพลังมันจะไปเท่าไหร่นะครับอันนี้19แล้วนะมา 400,000 เมื่อกี้ โอเคฮะ ผมอัพไปเลย เนี่ย เมื่อกี้ผมลืมเช็คนะว่าผมมีโควต้าเหลือไหมเผื่อได้ 60% เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเผื่อได้ 60% นะครับผมก็กดไม่ได้ดู ได้2ครั้งนะครับเดี๋ยวมาก่อสร้างเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยน อันนี้ลดเยอะสุดคือ 60% นะครับเนี่ย 60% นะครับอันนี้เราก็ไม่เพราะเราได้50มาแล้วนะครับ พยายามให้ได้40ขึ้นไปนะครับก่อนที่จะกดนะฮะ ซึ่งมันน่าจะได้อยู่แล้วนะ40ผมไม่ได้นะดวงไม่ดี โอเค ผมก็ไปเลยนะครับผมไม่สนใจนะครับ ไม่สนใจอยู่แล้ว โหเร่งจะไม่พอวันนี้ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราขอให้ขึ้น25ครับเพื่อลดนะฮะ เพื่อลด คุณดูนะอันนี้24ขึ้น25คุณดูที่ใช้นะครับ โอ้มันไม่ลดให้นะ แสดงว่าเงื่อนไขการลดเนี่ย มันมีโควต้าใช่ไหม ผมเพิ่งรู้เนี่ย ผมลืมอ่ะผมน่าจะรู้แล้วแหละ30,000เอง ไม่ได้เยอะเลยนะผมเพิ่งรู้เนี่ยผมต้องรอ KK รอบหน้านะผมไม่ยอมเสีย เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วนะ แป๊บนึงนะฮะ อ๋อมันลดได้5อย่างละ 50M นะครับ50M นะครับ หมายความว่าถ้าคราวหน้าผมมาผมก็จะลดได้อย่างละ50นะขีดจำกัดหมายความว่าคุณจะ ลดได้อย่างละ 50M เท่านั้นนะครับถ้าเกินมันก็จะไม่ลดละ เนี่ยก็จะไม่ลดละผมก็โอ้ ไม่น่าเลยใช่ไหม ไม่เกี่ยวครับผมไปเลย เพราะว่าผมตั้งใจแล้วเนาะเนี่ย10กว่า M อย่างเงี้ย ผมตั้งใจอยู่แล้วนะผมก็ไปเลย ขี้เกียจรอแล้วครับหลายเดือนเนาะกว่าจะเคจะจบอะไรเงี้ยขี้เกียจรอนะครับ ผมน่าจะเคยเจอปัญหานี้แล้วนะแต่ผมจำไม่ได้เองนะครับ ผมลืมไปว่ามันมี limit โอเค71วัน60โอเคผมเอาเลยผมเสียเวลาเนาะมันหลายเดือนจัด มันไอการอัพบ้าน25เผื่อใครยังไม่รู้มันต้องซื้อสมุดนี้เพชรผมพอไหมโอเคเพชรผมพอนะครับเพราะว่ามันมีกิจเพชรมานะผมก็ลืมไปเลยนะอันนี้ว่า ผมตอนเช้ามาผมกดไปเลยนะเพชรเนี่ยผมกด VIP เข้าไป 7,000 ผมก็ลืมนะครับ กิจเพชรนะครับใครที่ ไม่ทราบนะก็ใช้วันละ 7,000 นะ2วันจะได้เนี่ย5หัวทองทั้ง2วันนะครับเขาก็จะเอาแค่นี้นะ ส่วนใครเพชรเยอะก็จัดไปครับวันละ 25,000 นะครับส่วนใครที่แบบ VIP ใกล้14แล้วเหลือขาดอีก 25,000 หรือขาดอีก 30,000 ผมแนะนำว่าให้กดวันแรกไปเลยนะ 25,000 นะครับอีกวันหนึ่งไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ถ้าแบบขาดอีก 20,000 อย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันได้13หัวนะ มันได้13หัว ถูกไหมถ้าเรากดวันหนึ่ง 25,000 อีกวันหนึ่งไอเนี่ย 7,000 นะ โอเคเดี๋ยวผมซื้อเพชรเลยผมไม่เป็นไรผมขี้เกียจรอแล้วนะ ซื้อไปเลยครับ อัพเลย ไม่สนใจแล้วครับ ผมอุตส่าห์รอมา ตั้ง KK หนึ่งนะฮะตั้งแต่ KK ก่อน ใช้ไปเลยเร่ง เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ทำ before after นะเนี่ยตัว RS นะครับว่า หลังจากสุดแล้วอ่ะมันใช้เป็นไรผมก็ลืมจดนะเดี๋ยวผมตัดภาพนะครับเปรียบเทียบโอเค เดี๋ยวผมจะอัพอันนี้นะ โอ้ กดผิดนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าถ้าเราอัพบ้าน25แล้วมันจะให้สมุด ไอ้สมุดอัพเลเวล25เมื่อกี้ครับที่ราคา 2,000 นะมันจะให้มาอันนึงนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ได้ไหมมันต้องได้สิ มันต้องได้สิผมจำได้ว่าเนี่ยมันได้นะเนี่ย โอเค นี่นะครับมันจะได้1แผ่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเป็นบ้านปกติผมแนะนำให้อยู่แล้วนะฮะอัพตัวนี้นะศูนย์สมาพันธ์กดช่วยเหลือนะครับคนจะได้กดช่วยเหลือเรานะอันเนี้ย แต่อันนี้บ้านฟาร์มนะผมจะอัพอันนี้นะฮะผมไม่ได้อัพอันนั้น โอเคเดี๋ยวผมไปก่อน นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะดีนะว่า ไอสอดแนมเนี่ยมันใช้ทรัพยากรไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมไปเลย เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ขอบัฟขอหรือไปหารูนเนี่ยหนึ่งฮะมัน ก็ขี้เกียจนั่นแหละแต่สองคืออันนี้ครับเผื่อ อันนี้นะครับเผื่อ ผมอยู่อันดับ5นะไปแหลมเนี่ยบ้านฟาร์มไปแหลมเนี่ย ผมไม่สนใจอยู่แล้วนะอันเนี้ยเพราะว่ามันคนเบรกแล้วก็แบบผมไม่ชอบนะอันเนี้ย เพราะว่า เซิร์ฟเวอร์นี้แบบไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่า ก็ถ้าเขาล็อกเราก็เคารพกฎนะครับ ผมไม่ค่อยชอบแบบคนไม่เคารพกฎนะ อันนี้เขาบอกให้ดันได้ก็ดันนะครับแต่เขาให้ดันทหารนะแต่ผมมาดันในนี่มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว เพราะทุกคนก็น่าจะดันแบบเยอะ น่าจะเยอะเลยแหละเขาอั้นมานานนะครับเพราะเขาไม่ให้ดันตั้งแต่จับคู่อะไรนะนี่ไม่ได้ใช้สมุดนะโชคดีไปเห็นไหมไม่ได้ใช้ไอ้สมุดอัพเลเวล25โอเคเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับก็จัดไป นี่ก็มาตรง กับที่ผมต้องการพอดีเพราะว่ามีให้ใช้เร่งสร้างด้วยนะครับไอ้กิจหัวทองเมื่อกี้เพราะว่าปกติอ่ะมันจะไม่มีนะมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะให้เร่งสร้างทหารอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีได้สร้างสิ่งก่อสร้างนะเพราะส่วนใหญ่คนก็25กันหมดแล้วนะครับ เหมืองทองนะครับเหมืองทอง ผมมาจะ 21M ละโอ้กลัวเกินจังเลยเนี่ย จะเกินไหมเนี่ย เหมืองทองนะมันดันพลังเยอะมากเลยนะเหมืองทองตัวเหมืองทองเนี่ย นะ ผมมีแล้วนี่ทำไมอ่ะอ๋อ สร้างเหมืองทองใช้ใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โห ผมต้องเสียอีก 2,000 เพชรอีก นี่คือความผิดพลาดของผมนะที่ผมไม่ดูก่อนนะผมลืมไปนะแล้วกิดเพชรมานะครับแล้วผมก็มือไวไปอัพ เนี่ยโอ้โหเสียดายมากเลยครับ อย่างเสียดายอ่ะ ผมขาดอีก10,000ถ้าผมจะอัพไปก็เพชรผมไม่พอผมไม่รอนะ ยอมเสียนะครับค่าเขาเรียกว่าอะไร บทเรียนนะครับเพื่อนๆก็ระวังนะครับเช็คให้ดีก่อนนะไม่ใช่เหมือนผมนะเช้ามากดเลยนะ VIP เอาหัวทองนะครับเรียบร้อย ไปอีก15วันครับสุดท้ายละ โอ้โอ้โอ้กดผิด โอ้มันเกือบเลยนะ ผมไม่อยากมีปัญหานะครับ ไปติด300แล้วก็ชอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาสอดแนมอ่ะแล้วผมแบบผมเคยโดนปล้นใช่ไหมผมก็รู้สึกไม่ดีนะคนมาสอดแนมบ้านผม เพราะผมเป็นสายขยันฟาร์มอยู่แล้วคุณดู RS ล่อตาล่อใจเหลือเกิน กดผิดนะครับ ทีเดียว โอเคสรุปนะครับ ก็ตามนี้เดี๋ยวผมขอย้อนวิดีโอไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาใหม่แป๊บเดียว โอเคนะดับแรก ใช้ทรัพยากรไปเยอะมากเลยครับเยอะกว่าที่ผมคาดไว้เนาะก็ ก่อนใช้มีข้าวอยู่690เนาะตอนนี้มันเหลือ520ก็ใช้ประมาณ170นะครับส่วนไม้นี่ เดิมมี560นะ560เลยนะ โหใช้ไปประมาณ180นะเหลือ380เนี่ยใช้ประมาณ ใช้เกือบ200อะครับ เยอะเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ระยะยาวก็คงคุ้มอะครับเพราะว่ามันถ่ายไวนะผมเมื่อยมือผมตั้งใจอยู่ละ ขี้เกียจรอไปอีก KK หนึ่งนะครับ ผมตั้งใจที่จะอัพไปเลย25อยู่แล้วเพราะผมดูละ ทองไม่ได้ใช้เนาะหินใช้ไปครึ่งเกือบครึ่งนะครับ ก็จาก330เหลือ186นะครับก็ลองไปกดดูนะครับก็ ใช้เพชรนี่ใช้เพชรอีก 4,000 นะครับก็ใครที่ลงกับวันกิจเพชรมาพอดีก็ระวังนะครับเช็คดูก่อนนะครับผมพลาดเองนะครับเรื่องนี้ ครับผมใช้เร่งไปประมาณ 200,000 นะ 200,000 นาทีนะครับ 200,000 นาทีตีเป็นวันก็138 วันนะครับเกือบ140 วันนะ ในการอัพนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ขอ buff ไม่ได้เก็บ rune นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนผมถ้าใคร ขอ buff เก็บ rune อย่างเงี้ยก็ลดไปอีกประมาณน่าจะลดไปได้ประมาณ20วัน30วันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ เขาเปิด buff ฝึกเนาะ buff อาณาจักร buff ฝึกนะครับก็คนที่ให้ยศนะครับก็ยุ่งอยู่นะผมไม่อยากไปกวนเขาผมก็เลย กดไปเลยนะครับแล้วก็บ้านฟาร์มไม่ได้ใช้เร่งอะไรมากมายอยู่แล้วครับเร่งสร้างเร่งอะไรกดไปเลยแล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าเนี่ยเผื่อมาติดอันดับนะ อาจจะติด top 20อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะอันนี้เขาเพิ่งเป็นวันแรกเนาะ เพราะว่าวันนี้ติดกับ ฝึกวันสุดท้ายนะครับที่เขา unlock ให้เราฝึกกันได้นะครับอันนี้ เมื่อวานเป็น MGE นะเขาห้ามฝึกนะครับ อัพ AS ก็เสียประมาณเท่านั้นนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องก็คือเรื่องพลังนะผมเริ่มที่ 18.8 ใช่ไหม 18.892 500,000 ประมาณ 2.5 ล้านนะที่ขึ้นมาประมาณ 2.5 ล้านนะครับ ใช่ไหม2.5 ล้าน ประมาณ 2.5 ล้านนะจากเลเวล23ขึ้นมา25แล้วก็อัพตัวสถานีการค้านะประมาณ 2.5 ล้านก็ดูเอา มาดูเช็คอันดับก่อน ผมอยู่ที่348นะครับก็ไม่ได้ติด300นะครับก็โอเค รอดไปนะครับ โอเค ก็ ผมขอสรุปอย่างนี้นะฮะทั้งบ้านฟาร์มทั้งบ้านหลักนะสำหรับผู้เริ่มเล่นนะครับ เร่งนะเราไม่ควรกดใช้นะครับให้รอกิจนี้มาแล้วเราค่อยวางแผนนะครับใช้ เนี่ยกิจพวกนี้ เราลองดูนะครับจาก ตอนที่ผมเล่น KK1 เนี่ยก่อนที่ผมจะขึ้นบ้าน25เนี่ยครับบ้านหลักนะผมพูดถึงบ้านหลัก ผมรอกิจอย่างนี้มานะแล้วผมกด แล้วผมก็ จะเห็นได้ว่าไอ้ขึ้นบ้าน25เมื่อกี้มันใช้เวลา70กว่าวัน ผมก็ง่ายๆเลยครับนาทีสุดท้ายนะครับอัดเร่งมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ได้ที่1ได้20หัวทองนะเป็นการใช้เร่งที่คุ้มค่าที่สุดนะครับคือใช้เร่งในกิจหัวทองเนี่ยครับ เนี่ยจะได้20หัวทองนะถ้าเป็นอันดับ2เนี่ยได้10เห็นไหมต่างกันเท่าหนึ่งเลยนะ อันดับพวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจนะถ้าติดก็ติดไปนะครับแต่ผมไม่ค่อยดันนะเพราะมันต่างกันหัวทองเดียวนะครับถ้าจะแข่งกิจเนี้ยยังไงต้องเอาที่1นะครับ ต้องเอาที่1เท่านั้น ถึงจะคุ้มนะผมพูดถึงว่าถึงจะคุ้มนะครับแต่ใครอยากจะอันดับไหนก็แล้วแต่ครับ แต่อันดับกิจนี้ยังไงก็ได้อันดับ1เท่านั้นนะครับถึงจะคุ้มนะครับเพราะอัดไปแล้ว นะครับแล้วเราไม่ได้อัดกันบ่อยๆนะครับ โอเคผมแนะนำอย่างนี้ว่าให้เรา เล่นไปถึงบ้าน22นะเพื่อเอาต่อจากคลิปแรกเนาะก็เพื่อเอาบ้านเอาทับ5ทับส่งไปฟาร์มแบบนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมนิดนึงนะครับเรื่องเวลาใช่ไหม จะมีเห็นไหมคุณจะเห็นว่าเวลามันพอๆกันเนี่ยที่ผมจับคู่เห็นไหม ให้พิจารณานะใครอาจจะสลับเนี่ยคู่นี้ก็ได้นะ สลับเพราะว่าอันเนี้ยจะขุดไวกว่าตัวนี้ใช่ไหม ตัวฟ้าขุดไวกว่าตัวเขียวใช่ไหมแล้วก็ถ้าขุดทองเหมือนกันซอนต็อกไวกว่าอย่างเงี้ยอาจจะสลับคู่นี้ก็ได้นะสลับตัวนำเนี่ย แล้วแต่เลยนะไปดูที่เวลาเอาเวลากดออกมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะแต่ผมทำให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าผมฟาร์มอยู่ โอเคหลักๆนะผมแนะนำงี้ครับ ก็รอกิจ ลดทรัพยากรมานะแล้วค่อยใครที่จะคิดจะอัพจากต่อจาก22ขึ้น25ก็รอกิจนี้มานะลดช่วยลด 50M นะครับอย่างละ 50M ก็โอเคอยู่รวมๆแล้วก็150นะ3อย่าง150นะครับ รอกิจนี้มา2ก็คือ ที่ผมพลาดนะเช็คด้วยว่ากิจเพชร หรือเปล่า ขาดอีก1,000 เพชรนะ ผมจะได้ของพวกนี้เอาดีไหมเนี่ยเอาไปเลย นะครับอีกแค่1,000 เพชรไม่เป็นไรนะครับ อัด VIP ไป 1,000 โอเคเอาไป ครับมันขาดอีกนิดนึงก็พยายามเช็คนะครับว่าขีดเพชรมาไหมจะได้ไม่พลาดแบบผมนะเสียเพชรไปฟรีๆเลยนะครับ ก็ 4,000 นะใช้เพชร 4,000 นะครับเพื่ออัพ เหมืองทองนะกับ ศูนย์สถานีการค้านะครับ อัพปราสาท1เล่มใช่ไหมที่เราเสีย 2,000 อันนี้ใช้ฟรีอันนี้เสียอีก 2,000 นะครับก็เรียบร้อย หลักๆก็เท่านี้นะครับแล้วก็พยายามอย่าไป มีปัญหานะครับเพราะว่าเราคนตัวเล็กเนาะเขาก็ รุมประชาทัณฑ์ได้นะครับถ้าไปแหลมไปดันพลังเขาล็อก MGE ไว้ไอ้กิจผู้ว่าครับเขาล็อกเอาไว้แล้วเราไปแหลมดันพลังเนี่ยจะโดนได้นะ เนี่ย ผมก็เลยไม่ได้ดันไม่ได้อะไรนะเนี่ย โอเคนะครับก็วันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ